สวัสดีครับ Y1 เจิ้นยอดชายเขียวอ่อนครับ อายุ 28 ปีครับ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับID Bigo นะครับ 686120603 ครับ มาจากทีมพี่หญิงลีนะครับ ก็ขออนุญาตเล่าเรื่องราวชีวิตสักนิดนึงแล้วกันนะครับ ซึ่งเจิ้นเองนะครับก็เป็นเด็กอีสานคนหนึ่งนะครับ ที่ เขาเรียกว่าอะไรชอบการร้องเพลงเนาะนะครับชอบการร้องเพลง แล้วการร้องเพลงของเจิ้นจะมาจาก แนวภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่นะครับ อีสานก็ ชอบเสียงพิณเสียงแคนนะครับได้ยินเสียงพิณเสียงแคนไม่ได้เลยนะฮะชอบมากเลย นะครับแล้วก็พอได้เข้ามากรุงเทพนะครับ ได้มารู้จักกับพี่ชายคนหนึ่งนะครับซึ่ง เขาก็ชวนไปร้องเพลงในร้านอาหารที่เขาร้องอยู่นะครับแล้วก็ได้ไปทำความรู้จักกับนักร้องมากมายเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอาจารย์นักดนตรีนะครับนักร้องอีกมากมายที่เราได้รู้จักกับเขาอะไรเงี้ยครับ คือ ชอบมากนะครับตอนช่วงนั้นคือชอบมากเลยชอบการร้องเพลงนะครับไปทำงานเจอไฟแสงสีเสียงชอบมากได้ร้องเพลงบนเวทีนะครับเป็นอะไรที่ ชอบมากๆเลยนะครับ พอโตขึ้นมาอีกสักนิดนึงนะครับ ได้มารู้จักกับอาจารย์นักดนตรีอาจารย์นักทำเพลง นะครับเขาได้มาเห็นแววชวนไปทำเพลงอะไรเงี้ยครับผมก็ได้มาเข้าห้องอัดนะครับได้มาทำความรู้จักกับอะไรหลายๆอย่างที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยนะครับ นี้ก็มีเพื่อนส่งมาให้ ส่งไลน์มาให้นะครับว่า <coughs> Bigo Live นะครับจัดการประกวดดาวรุ่งลูกทุ่งเสียงทองนะครับ แล้วก็ รู้สึก มีโอกาสตรงนี้นะครับก็เลยส่ง คลิปนะครับออดิชั่นเข้ามาร่วมประกวดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับได้ทราบข่าวจาก ID Line จากเพื่อนนะครับ ต้องขอบคุณทาง Bigo Live มากๆเลยนะครับที่จัดการประกวดแบบนี้นะครับ ซึ่งเป็นการประกวดที่ดีมากๆเลยโดยที่เราอยู่ที่บ้านเนาะก็สามารถที่จะร่วมประกวดกันได้นะครับ ก็ ถือว่าดีมากๆเลยขอบคุณ Bigo Live มากๆนะครับที่จัดการประกวดนี้ขึ้นนะครับขอบคุณมากๆครับ ถ้าถามผมนะครับว่าชอบเพลงไหนนะครับผมชอบเพลงของพี่ไผ่พงศธรนะครับซึ่งมีชื่อเพลงว่าคิดฮอดวันละหน่อยนะครับจะขออนุญาตร้องให้ฟังสักหนึ่งท่อนละกันนะครับผม คิดฮอดกันวันละน้อย ทยอยหากันให้ นาน ห่างหลายกิโลพัน สัญญาอย่าให้เลือนหาย คิดฮอดกันวันละน้อย ทยอยทอเติมแรงใจ ให้อายยังคงยิ้มได้ ยามเหนื่อยล้าใจ ทุกครา และสุดท้ายนี้นะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับ Y1 นะครับเจนยอดชายเขียวอ่อนนะครับทาง Facebook Fanpage นะครับ BiGO Live Thailand นะครับฝากกดไลค์คอมเมนต์นะครับช่วยกันแชร์ด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับเจนด้วยนะครับแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับขอบคุณ Bigo Live นะครับที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาอีกนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
Bigo Bigo.